หอยแมลงภู่นะคะ แป๊บเดียวสุกแล้วนี่ โอ้ ใบมะกรูดยังไม่ทันสุกเลย หอยสุกไปแล้ว จะเอาใส่ถาดแล้วนะคะ ดูในหอย เอาไว้นั่นเลย เลย เอา ติด โอ้ ถาดเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน หอย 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 หอย